สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 10 กันยายน 2565 นะครับผมก็ขออนุญาตมาพูดคุยแล้วก็แบ่งปันนะครับผมนะวิธีการนะครับหลังจากที่ท่านลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์เรียบร้อยนะหลายท่านอาจจะดำเนินการตรวจสอบอะไรเรียบร้อยละนะครับสิ่งสำคัญในวันนี้หลายท่านก็พิมพ์มาสอบถามเหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราจะพิมพ์เอกสาร หลังจากที่เราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องเข้าไปตรงไหนจุดไหนที่เราจะพิมพ์เอกสารได้นะครับเนื่องจากเรากรอกไปในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะพิมพ์เอกสารหลังจากที่เรากรอกลงทะเบียนในเว็บไซต์เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปตรงจุดไหนอย่างไรนะเดี๋ยวลองมาดูเป็นแนวทางกันนะครับสิ่งสำคัญนะครับที่เราจะประสบความสำเร็จในส่วนของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 ถึง 66 นี้จะต้องมีสถานะปรากฏนะครับ3ด่านที่สำคัญแล้วก็ต้องสมบูรณ์แบบด้วยนะครับปรากฏแบบไหนนะครับผมมาดูกันนะครับในส่วนของกระบวนการเนี่ยหลังจากที่มีการเปิดลงทะเบียนใช่ไหมครับเขาก็จะมีให้ท่านเนี่ยนะครับนะเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติข้อมูลของผู้ลงทะเบียนแล้วก็สมาชิกในครอบครัวของผู้ลงทะเบียนนะเป็นระยะระยะรวมไปถึงในเรื่องของการประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะครับเนื่องจากเวลาเราลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะเขาก็จะมีให้ท่านนะครับตรวจสอบเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้ที่นะครับมีครอบครัวกลุ่มที่2เนี่ยก็คือคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับก็นิยามชัดๆนะครับผมนะก็คือไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสไม่มีบุตรนะครับหรือมีบุตรแต่อายุเกินกว่า18ปีนะครับผมอันนี้ก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องก็อยู่ในกลุ่มที่2ก็คือคนที่ไม่มีครอบครัวนะครับก็ลงที่เว็บไซต์อันนี้ก็สมบูรณ์ที่สุดแล้วแล้วก็ไม่ต้องไปยื่นเอกสารใดๆนะครับทีนี้สิ่งที่อยากจะแบ่งปันนะครับในหน้านี้เนี่ยนะครับความสมบูรณ์ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีการปรากฏหลังจากการตรวจสอบ3ส่วนใหญ่ๆส่วนแรกนะครับผมเราต้องผ่านด่านของการลงทะเบียนเสียก่อนซึ่งถ้าผ่านก็จะมีระบุขีดถูกอย่างนี้ผลการลงทะเบียนเป็นแบบนี้แล้วก็ช่องนี้นะครับระบุว่าลงทะเบียนสมบูรณ์นะอันนี้เป็นลักษณะด่านแรกที่หลายท่านเนี่ยจะต้องเจอนะครับแล้วก็จะต้องผ่านด่านนี้ก่อนนะครับเมื่อผ่านด่านแรกที่เราเรียกว่าลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะมาสู่ด่านต่อไปนะครับด่านต่อไปเรียกว่าผลการพิจารณาคุณสมบัตินะด่านนี้เนี่ยนะครับถ้าใครนะครับผ่านด่านที่1นะทางด้านของการตรวจสอบกรมการปกครองเรียบร้อยมาสู่นะครับในเรื่องของการตรวจสอบคุณสมบัติถ้าเรามีเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้ข้างล่างผลการพิจารณาคุณสมบัติระบุว่าคุณสมบัติสมบูรณ์ก็จบในเรื่องของด่านที่2นั่นแสดงว่าเงื่อนไขนะครับท่านผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับด่านที่3นะครับอันนี้ไม่ยากแล้วด่านที่3ก็คือนะครับมีเครื่องหมายถูกสีเขียวแบบนี้นะครับผมแล้วก็มีข้อความสีเขียวระบุว่า ผลการยืนยันตัวตนนะครับวงเล็บ eKYC นะครับผมอันเนี้ยเราจะต้องไปยืนยันตัวตนผ่านนะครับ3ธนาคารเท่านั้นนั่นคือนะครับธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินนะหรือว่าธนาคารธกส.ก็แล้วแต่นะครับผมในด่านที่3นี้เมื่อท่านไปยืนยันถูกต้องครบสมบูรณ์ก็จะมีปรากฏนะครับในด่านที่3ก็บอกว่ายืนยันตัวตนสมบูรณ์นะนั่นหมายความว่าอะไรในส่วนของ3นะครับกระบวนการใหญ่ๆที่ท่านผ่านครบเรียบร้อยก็แน่นอนครับว่าท่านเนี่ยได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแน่นอนนะครับโดยการใช้สิทธิ์เนี่ยรอการประกาศอีกครั้งหนึ่งซึ่งรูปแบบเนี่ยเขาจะใช้สิทธิ์ผ่านนะครับบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับเพราะฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายทุกท่านนะครับผมถ้าบัตรประชาชนเนี่ยยังไม่ได้เป็นรูปแบบอเนกประสงค์หรือเรียกว่าสมาร์ทการ์ดท่านจะต้องไปทำบัตรใหม่นะเพราะว่านะครับในเรื่องของการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนในปี 2566 นะครับผมที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยนะจะต้องเป็นแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้นถึงจะใช้สิทธิ์นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะครับอันนี้เป็นการเน้นย้ำแล้วก็ให้เห็นภาพก่อนแบบนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านที่ดำเนินการประสงค์ลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผ่านคุณสมบัติการพิจารณาต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการผ่านด่านการยืนยันตัวตนเนี่ยได้รับสิทธิ์กันทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้นะช่องเราก็พยายามที่จะหาข้อมูลนะครับเพื่อจะสนับสนุนแล้วก็ตอบคำถามนะครับทุกท่านที่นะครับมีการดำเนินการอยู่ในระหว่างนี้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะเอา3ผ่านนี้เลยนะครับผมนะขอให้ได้รับ3ผ่านกันทุกๆคนเลยนะครับเพื่อจะได้รับสิทธิ์นะครับหรือว่าใช้สิทธิ์นะครับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 นั่นเองนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงหลายท่านก็สอบถามมาว่าถ้าเราจะปริ้นหรือพิมพ์เอกสารหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วย้ำนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วจะต้องดำเนินการอย่างไรนะครับกระบวนการแรกนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็กดปุ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดปุ่มมาเนี่ยทุกท่านครับมันจะมีหน้าหนึ่งหน้าเต็มนะครับมันมีปุ่มลงทะเบียนอันนี้เราไม่ต้องลงแล้วเพราะว่าท่านลงเสร็จแล้วใช่ไหมครับปุ่มหนึ่งนะครับที่สำคัญนะจะอยู่ตรงนี้ครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนอันนี้สำคัญมากๆทุกท่านเวลาท่านลงทะเบียนเสร็จแล้วสามารถที่จะเข้ามาดูตรงนี้ได้ว่านะครับสถานะการลงทะเบียนเนี่ยของผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะอันนี้สามารถเข้ามาตรงนี้หรือท่านสามารถกดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันนะครับทีนี้เราจะพิมพ์เอกสารทำอย่างไรนะครับเมื่อกดปุ่มตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนสำหรับประชาชนลงทะเบียนนะครับจริงๆตรงนี้มันมีประโยชน์มากนะครับทุกท่านสามารถที่จะอ่านได้ยกตัวอย่างเช่นกรณีนะครับเรากดตรวจสอบสถานะมาแล้วใช่ไหมครับในขั้นตอนที่2มาสู่ขั้นตอนที่3อ่านนิดนึงเช่นนะครับ ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องและกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วโดยไม่จำเป็นต้องนำแบบฟอร์มและเอกสารประกอบการลงทะเบียนไปยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนอีกนะครับอันนี้มันนะชัดเจนนะครับว่าเขามีการระบุบ่งชี้ว่าท่านต้องทำอย่างไรนะอันนี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับทั้งนี้ครับผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองได้ในวันศุกร์ของสัปดาห์ถัดไปนั่นหมายความว่ารอบแรกถ้าท่านมีการลงทะเบียนนะครับณวันที่ 5 ถึงวันที่ 8 ใช่ไหมครับท่านสามารถไปตรวจสอบนะครับผมนะเกี่ยวกับผลการตรวจสอบกับกรมการปกครองได้ก็คือวันที่ 16 นะครับวันศุกร์สัปดาห์หน้านะครับผมนะเพื่อดูว่าผลเป็นอย่างไรอีกทีหนึ่งนะครับหากตรวจสอบแล้วพบว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับนะผู้ลงทะเบียนนะครับจะต้องรอการตรวจสอบคุณสมบัติต่อไปอันนี้ก็เป็น step ของเขานะครับเมื่อขึ้นการลงทะเบียนสมบูรณ์นะหลังจากที่มีการตรวจสอบวันที่อะไรครับวันที่ 16 นะครับก็คือวันศุกร์ของสัปดาห์หน้าในนี้ในรอบแรกนะครับนะถ้าขึ้นว่าลงทะเบียนนะครับสมบูรณ์อันนี้ผู้ลงทะเบียนก็รอตรวจสอบคุณสมบัติที่ท่านเห็นใช่ไหมซึ่งนะครับมันจะมี3ขีดถูกใช่ไหม3ผ่านนะใช้คำศัพท์นี้ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าวันศุกร์เนี่ยนะครับขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์ผ่านแรกเนี่ยท่านก็เกิดขึ้นแล้วถ้าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับต้องทำอย่างไรนะครับหลังจากท่านตรวจสอบวันศุกร์นะถึงจะต้องดำเนินการได้นะอันนี้สำคัญต้องรู้ก่อนว่าเราจะต้องไปดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะนั้นคนที่นะครับตรวจสอบสถานะต้องรอวันศุกร์นะครับในแต่ละรอบเสียก่อนนะเพราะนั้นรอบแรกก็คือวันศุกร์ที่ 16 กันยายนนะครับผมนะอย่างที่บอกไปถ้ากรณีที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ผู้ลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลตนเองนะครับโดยตรงนะกับข้อมูลของกรมการปกครองที่หน่วยรับลงทะเบียนที่ตนได้ลงทะเบียนหรือนะครับยื่นแบบฟอร์มการลงทะเบียนไว้เท่านั้น และสำหรับผู้ลงทะเบียนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ที่ไม่มีครอบครัววงเล็บโสดก็สามารถไปแจ้งแก้ไขนะครับข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้น หลังจากที่ท่านตรวจสอบนะครับรอบแรกก็คือนะครับวันที่ 16 ก็คือวันศุกร์เนี่ยนะมันก็จะขึ้นปรากฏอยู่ 2 แบบเท่านั้น 1 ก็คือลงทะเบียนสมบูรณ์อันนี้คือผ่านที่ 1 กับอีกรูปแบบหนึ่งคือการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็แยกเป็น 2 แบบ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือที่มีครอบครัวท่านก็จะต้องนะครับเดินทางไปในหน่วยอะไรครับที่ท่านยื่นเอกสารไว้แต่ว่าถ้าไม่สมบูรณ์ท่านก็ต้องเดินทางไปเพื่อจะแก้ไขณหน่วยลงทะเบียนที่ท่านนะครับยืนยันไว้หรือลงไว้หรือไปยื่นเอกสารณหน่วยลงทะเบียนนั้นเช่นเดียวกันส่วนกรณีที่ไม่มีครอบครัวหรือว่าโสดขึ้นสถานะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ท่านก็จะต้องเดินทางไปที่หน่วยนะครับนะรับลงทะเบียนหน่วยไหนก็ได้ผ่านทางทั้ง3ธนาคารก็ได้ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับเพื่อจะไปแก้ไขโดยตรงข้อมูลของท่านนะครับให้ถูกต้องอีกครั้งแล้วก็รอตรวจสอบสถานะ ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันว่าในเรื่องของนะครับการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วก็มาอ่านข้อความพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับทีนี้ในเรื่องของการพิมพ์เอกสารเนี่ยทำอย่างไรท่านก็เลื่อนไปนะครับอยู่ด้านล่างสุดเลยอยู่ด้านล่างสุดเลยมันมีปุ่มหนึ่งเขียนคำว่าพิมพ์เอกสารตรงนี้เห็นไหมฮะท่านสามารถที่จะกดคำว่าพิมพ์เอกสารนะครับเอกสารที่ท่านกรอกข้อมูลของท่านในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีปรากฏข้อมูลเหล่านี้นะครับผมนะครบทุกหน้าเลยที่ท่านกรอกนะครับหลายท่านบางทีกรอกไปแล้วก็ลืมด้วยซ้ำว่าเอ๊ะแต่ละข้อหรือนะครับแต่ละส่วนที่เกิดขึ้นในการกรอกข้อมูลเนี่ยเรากรอกว่าอะไรบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์เอกสารตรงนี้ออกมาดูนะครับดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาได้แล้วก็ทำการเซ็นนะครับให้ครบนะถ้ามีครอบครัวก็ผู้ลงทะเบียนก็ดีคนที่นะครับจดทะเบียนสมรสก็แล้วแต่นะสามีหรือว่าภรรยารวมไปถึงบุตรอายุต่ำกว่า18ปีนะครับก็ลงนามให้เรียบร้อยเพื่อจะนำเอกสารเหล่านี้แหละไปทำการยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับทวนอีกรอบนะ step ที่1นะครับเข้าที่หน้าเว็บไซต์กดปุ่มลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือสีเขียวนะครับหน้านี้นะครับจะมีกรอบหนึ่งเขียนคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะเพราะนั้นขั้นตอนที่2ก็กดปุ่มนี้แล้วก็อ่านรายละเอียดนิดนึงนะครับทำความเข้าใจนะว่ามีรายละเอียดอย่างไรรูปแบบไหนก็จะช่วยให้ท่านได้เข้าใจเพิ่มเติมนะครับอ่านรายละเอียดนะในขั้นตอนที่3นี้เลื่อนมาล่างสุดนะครับมีปุ่มคำว่าพิมพ์เอกสารเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่4ท่านสามารถกดคำว่าพิมพ์เอกสารข้อมูลที่ท่านกรอกในเว็บไซต์ก็จะมีเอกสารตรงนี้ปรากฏนะครับดาวน์โหลดเก็บไว้แล้วก็ปริ้นนะครับผ่านเครื่องปริ้นนะครับแล้วก็มาลงลายนามชื่อนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ลงทะเบียนนะครับคู่สมรสหรือว่าบุตรต่ำกว่า18ปีนะครับผมเพื่อจะนำเอกสารเหล่านี้ไปทำการยื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่มีครอบครัวนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเน้นย้ำกันแล้วก็แบ่งปันกันนะครับดูต่อครับนี้เป็นในการสรุปให้ท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะ 5-8 กันยา16 กันยายนคือศุกร์หน้าตรวจสอบได้นะครับเป็นการตรวจสอบผลนะครับ 9-15 นะครับ23 กันยา 16-22 กันยาตรวจสอบ 30 กันยานะครับ 23-29 กันยาตรวจสอบอีกที 7 ตุลาคมนะครับ30 กันยาถึง 6 ตุลาตรวจสอบวันที่ 14 ตุลาคมนะครับ 7 ตุลาถึง 13 ตุลาตรวจสอบวันที่ 21 ตุลาคมนะครับ 14 ถึง 19 ตุลาตรวจสอบนะครับวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคมนะอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องรับทราบแล้วก็รอบสำหรับการแก้ไขข้อมูลเนี่ยนะครับในส่วนของการระบุไว้นะฮะก็คือวันที่ 20 ตุลาคมถึงวันที่ 3 พฤศจิกายนอันนี้คือรอบในเรื่องของการแก้ไขข้อมูลเท่านั้นนะครับแล้วก็จะไปตรวจสอบผลอีกที 11 พฤศจิกายน 65 เลยอันนี้ก็จะล่าช้านิดนึงนะครับท่านนะเป็นไปตามนี้ในเรื่องของกรอบระยะเวลานะฮะสำหรับในเรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็นะครับรอบของการประกาศผลการลงทะเบียนนะก็เรียกว่าผ่านแรกนะครับว่าท่านจะผ่านหรือไม่นะทุกๆวันศุกร์ตามรอบดังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจสอบได้เหมือนกันนะตามที่แบ่งปันไปใช่ไหมครับเข้าหน้าหลักกดปุ่มนะครับตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับดำเนินการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลือกวันเดือนปีเกิดกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลก็ขึ้นสถานะอันนี้เหมือนกันก็สามารถตรวจสอบได้นะครับทีนี้นะครับสถานะที่ปรากฏนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะอันนี้คือลงทะเบียนเสร็จนะครับตรวจสอบเรื่อยๆเนาะสถานะมันก็จะแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะทุกท่านครับไม่ต้องแปลกใจนะครับอยู่ระหว่างการดำเนินการลงทะเบียนนะครับอีกวันหนึ่งมาข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของท่านเนี่ยถูกต้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขึ้นสีเขียวกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยนะครับนะก็จะขึ้นปรากฏแบบนี้หรือใครอาจจะปรากฏแบบนี้ก็ได้ก็คือว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไม่ถูกต้องกรุณากดปุ่มนะครับเริ่มลงทะเบียนเพื่อกรอกข้อมูลของท่านใหม่อีกครั้งนะครับท่านก็กดปุ่มตรงนี้นะครับเริ่มลงทะเบียนนะครับอันนี้สถานะบอกว่าข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนนะครับของผู้ลงทะเบียนไม่ถูกต้องอันนี้ท่านเช็คดีๆอีกทีหนึ่งเขาก็จะมีระบุด้วยว่าสถานะแบบนี้ใช่ไหมหมายเหตุเช่นข้อมูลของผู้ลงทะเบียนได้แก่ครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็คือ Laser ID ของผู้ลงทะเบียนเนี้ยตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าท่านจะต้องแก้อะไรนะครับในการที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับอันนี้หรือว่าการลงข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นแดงแบบนี้เนี่ยท่านก็อะไรครับกดปุ่มคำว่าเริ่มลงทะเบียนนี้อีกครั้งแล้วก็ค่อยๆไปกรอกการผิดพลาดเนี่ยก็อาจจะบางทีครับเขาเรียกว่าสะกดชื่อต่างๆใช่ไหมหรือว่าเลขบัตรประจำตัวไม่ถูกต้องบ้างวันเดือนปีเกิดไม่ตรงบ้างเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนเรียกว่า Laser ID เนี่ยนะครับไม่ถูกต้องบ้างเพราะว่า2หลักแรกนะครับ Laser ID เนี่ยสำคัญมากมันเล็กมากใช่ไหมครับท่าน2หลักแรกในภาษาอังกฤษแล้วก็หลักตั้งแต่หลักที่3เป็นต้นไปเนี่ยนะครับนะจนถึงหลักที่10เนี่ยก็เป็นตัวเลขเนี่ยครับเพราะนั้นหลายท่านอาจจะกรอกแล้วเนี่ยอาจจะกรอกไม่สมบูรณ์หรือไม่ถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นก็ดูตรงนี้เป็นหลักก็แล้วกันนะครับอันนี้นะครับก็เป็นสถานะที่ปรากฏนะครับเอาละทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันนิดนึงว่า11สถานะในเว็บไซต์ที่จะปรากฏนะครับรวมไปถึงนะครับสัญลักษณ์ที่มันจะแสดงนะครับนะหลังจากที่ท่านเนี่ยตรวจสอบสถานะมันเกิดขึ้น11สถานะอะไรบ้างแล้วก็แต่ละสถานะเนี่ยท่านจะต้องทำอย่างไรนะครับอันนี้จะน่าจะชัดแล้วท่านจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ทีนี้เราเริ่มจากสถานะที่1ก่อนนะครับเริ่มต้นเลยนะครับถ้าขึ้นว่ายังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับผมนะก็หมายถึงนะครับในส่วนของผู้ลงทะเบียนใหม่ไม่เคยลงทะเบียนนะครับผมอันนี้เป็นคำอธิบายสถานะที่1นี้นะครับ สถานะที่2นะครับผมกำลังตรวจสอบข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะครับผมอันนี้ก็หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลตามหน้าบัตรประชาชนนะครับอันนี้ก็รอต่อไปก่อนต่อมาสถานะที่3นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นภาพสัญลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือข้อความสีเทาเลยนะเวลาท่านไปตรวจสอบในเว็บไซต์ระบุว่า ข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียนถูกต้องเห็นไหมฮะขึ้นแบบนี้เลยนะครับสิ่งนี้แหละครับสถานที่3ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะกรณีเป็นกลุ่มนะครับที่มีครอบครัวท่านจะต้องดำเนินการต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่าท่านนะครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนด้วยตนเองเรียบร้อยโดยผู้ลงทะเบียนครับต้องเดินทางนะครับไปยื่นเอกสารลงทะเบียนยังหน่วยรับลงทะเบียนที่เลือกไว้ นะครับขึ้นสถานะแบบนี้ปั๊บท่านนะครับนะเข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่เราแบ่งปัน4ขั้นตอนถูกไหมครับไปจนถึงข้อความคำว่าพิมพ์เอกสารเนี่ยนะท่านสามารถกดพิมพ์เอกสารแล้วก็ปริ้นออกมานะครับพอปริ้นออกมาปุ๊บก็ลงลายมือชื่อทั้งผู้ลงทะเบียนนะครับนะสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนสมรสใช่ไหมครับหรือว่าถ้ามีบุตรอายุต่ำกว่า18ปีก็ลงนามให้เรียบร้อยนะครับเพราะนั้นสรุปสถานะที่3ที่ขึ้นแบบนี้ปริ้นเอกสารไปยื่นนะครับในส่วนของหน่วยรับลงทะเบียนนะให้เรียบร้อยเลยนะครับสถานะต่อมานะครับผมก็คือสถานะที่4นะขึ้นแดงแบบนี้เลยนะพอขึ้นแดงแบบนี้นะครับผมสิ่งที่จะต้องทำคืออะไรครับผู้ลงทะเบียนเนี่ยนะครับมีการลงทะเบียนด้วยตัวเองเรียบร้อยเหมือนกันโดยข้อมูลของผู้ลงทะเบียนครับไม่ถูกต้องจะต้องทำการลงทะเบียนใหม่นะครับผมเพราะนั้นในส่วนของสถานะแดงนะครับผมมันก็จะมีปุ่มตรงนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกันก็คือเลยครับเริ่มลงทะเบียนนะครับท่านก็กดปุ่มตรงนี้เข้าไปนะครับแล้วก็ดำเนินการกรอกเนาะไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับชื่อสะกดถูกไหม นามสกุลนะครับสะกดถูกหรือไม่เลขรหัส ID หลังบัตร10หลักเนี่ยนะครับ2หลักแรกเป็นภาษาอังกฤษใส่ถูกหรือไม่อย่างไรนะอันนี้สำคัญถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับก่อนใส่ไปปุ๊บก็ให้ลูกหลานเนอะเขาดูให้นิดนึงตรวจสอบนิดนึงนะครับผมเพราะนั้นสถานะที่4ขึ้นแดงต้องลงทะเบียนใหม่นะครับต่อมาสถานะที่5นะครับหลายท่านอาจจะมาอยู่นะครับสถานะที่5ก็คืออะไรครับกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนี่ฮะขึ้นเขียวแบบนี้เลยพื้น background เขียวอ่อนตัวหนังสือเขียวเข้มนะครับผมระบุแบบนี้ก็นะครับนะสบายใจในระดับหนึ่งนะครับเมื่อขึ้นสถานะที่5แบบนี้นะกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าผู้ลงทะเบียนเนี่ยมีการลงทะเบียนเรียบร้อยเหมือนกันแล้วก็อยู่ระหว่างส่งข้อมูลผู้ลงทะเบียนเพื่อตรวจสอบสถานะบุคคลเลยครับตอนนี้มันจะเป็นระดับการตรวจสอบตามนี้เลยนะครับหมายเหตุนิดนึงนะครับสถานะนี้นะครับก็คือเนี่ยนะฮะกระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วเนี่ยสถานะนี้จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลผู้ลงทะเบียนได้ ยกเว้นการตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองแล้วพบว่าข้อมูลเนี่ยไม่ถูกต้องผู้ลงทะเบียนจะต้องไปแก้ไขข้อมูลณหน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้ นี่ก็เป็นลักษณะที่จะเกิดขึ้นในสถานะนี้นะครับผมสถานะต่อไปนะสถานะที่6โอ้โหสถานะนี้งามงามเลยเขาเรียกว่าผ่านด่านที่1ถูกไหม3ผ่านเพราะนั้นผ่านด่านแรกปรากฏขึ้นในสถานะแบบนี้ครับการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับนะขีดถูกกลมๆเครื่องหมายขีดสีเขียวระบุข้อความสีเขียวว่าผลการลงทะเบียนนะครับตรงนี้นะครับนะแล้วก็ระบุว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับผ่านแรกมาแล้วนะครับหมายความว่าผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองข้อมูลถูกต้องรอพิจารณาคุณสมบัติต่อไปนะครับผมจะปรากฏนะครับถูกหรือผ่านด่านที่1ได้ก็ตามรอบนะทุกๆวันศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นนะใครที่ลงทะเบียนนะครับในรอบแรกคือ 5-8 กันยายนนะครับวันที่ 16 กันยายนมาลุ้นกันว่าใครจะผ่านด่านที่1นะครับหรือว่าผ่านแรกนะครับผมนะที่ปรากฏแบบนี้ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะที่ดำเนินการลงไปแล้วเนี่ยขอให้ผ่านแบบนี้เลยนะครับด่านแรกขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับในผ่านด่าน2แล้วก็ผ่าน3นะครับไปดูต่อครับนี่คือสถานะที่6ประสงค์ที่นะ step แรกนะครับอยากให้ท่านได้เกิดขึ้นนะครับผ่านด่านแรกเลยนะครับต่อไปสถานะที่7ครับการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับแน่นอนว่ากรณีที่เราลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับผู้ลงทะเบียนมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรวจสอบสถานะบุคคลกับกรมการปกครองข้อมูลไม่ถูกต้องผู้ลงทะเบียนครับต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูลณหน่วยรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนยื่นเอกสารไว้เท่านั้นกรณีทำรายการผ่านเว็บไซต์วงเล็บสถานะโสดก็เช่นเดียวกันครับท่านสามารถไปแก้ไขข้อมูลที่หน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับนี้กรณีที่ครับระบุว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ซึ่งมันจะขึ้นนะครับในสีแดงนั่นแหละนะครับในเรื่องของขีดนะเขาเรียกว่ากากบาทนะครับในเรื่องของอันแรกก็คือผลการลงทะเบียนเนี่ยนะครับไม่ผ่านนะท่านต้องไปแก้ไขตามที่มีคำแนะนำตัวนี้นะครับนี่คือสถานะที่7จะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับมาดูสถานะต่อมาครับสถานะที่8นะครับโอ้โหเป็นสถานะที่ต้องบอกว่าเข้าสู่นะครับผ่านด่านที่2นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้หลายท่านก็น่าอยากจะเห็นแล้วก็ปรากฏนะครับในส่วนของนะครับสถานะที่8ขึ้นว่าผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะครับแน่นอนครับว่าเครื่องหมายถูกหรือเขาเรียกว่าผ่านด่านที่2เนี่ยมาแล้วหลังจากที่เราสะสมนะผ่านด่านที่1นะการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเพราะนั้นปรากฏนะครับในเรื่องของผ่านด่านที่2ท่านต้องทำอย่างไรมาดูกันครับ ผู้ลงทะเบียนครับมีการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ผ่านคุณสมบัติของโครงการรอยืนยันตัวตนนะครับวงเล็บ eKYC เพื่อรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมโอ้นะฮะอันนี้ก็แน่นอนว่าเดินทางไปในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับที่3ธนาคารครับไม่ว่าจะเป็นกรุงไทยออมสินนะฮะหรือว่าธกส.ตามลำดับนะครับก็เลือกเอาว่าท่านจะไปยืนยันตัวตนที่ไหนนะครับผมนะเพราะนั้นผ่านด่าน2เนี่ยนะครับก็สบายใจมาระดับหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าระดับ 70-80% แล้วที่ท่านจะอะไรครับจะได้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับต่อมาสถานะที่9นะครับก็มีโอกาสเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัตินะขึ้นแบบนี้เลยนะอันแรกเนี่ยผ่านด่านแรกมาแล้วเขียวนะแต่ว่ามาติดแดงนะครับในเรื่องของผลการพิจารณานะครับท่านจะต้องทำอย่างไรล่ะ ผู้ลงทะเบียนครับมีการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะแต่นะครับไม่ผ่านคุณสมบัติของโครงการซึ่งนะครับเราสามารถยื่นอุทธรณ์เพื่อขอพิจารณาคุณสมบัติใหม่ได้ต้องบอกว่านะครับในส่วนนี้นะครับมันจะมีปุ่มนะครับเกิดขึ้นเลยนะครับอยู่ข้างล่างนะครับของผลการพิจารณาตรงนี้แล้วให้ท่านเนี่ยทำการกดปุ่มนะครับขออุทธรณ์ผลในกรณีที่การยื่นหรือวิธีการยื่นอุทธรณ์ผลเนี่ยเราทำไว้คลิปก่อนหน้านะท่านลองไปดูวิธีการนะครับผมนะก็กดปุ่มขออุทธรณ์ผลนะครับในสถานะที่9นี้นะครับสถานะที่10นะครับผมมาก็ต้องบอกว่าเป็นสถานะที่อยากให้เกิดขึ้นนะกับทุกๆท่านเลยนะครับก็คือการยืนยันตัวตนสำเร็จหรือเราเรียกว่าอะไรครับ3ผ่านนะตรงนี้นะครับก็คือผ่านการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับเครื่องหมายถูกตรงนี้ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเรียบร้อยนะขีดถูกที่2นะครับแล้วก็นะครับขีดถูกที่3หรือเรียกว่า3ผ่านในเรื่องของการยืนยันตัวตนสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นสถานะที่10นะครับนั่นคือระบุว่าผู้ลงทะเบียนนะครับยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐสำเร็จนะครับเพราะนั้นก็รอใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับผมนะแล้วก็สถานะสุดท้ายสถานะที่11ในกรณีที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับผมอันนี้ก็แน่นอนครับว่าทางด้านของผู้ลงทะเบียนจะใช้สิทธิ์ได้ก็ต้องไปทำการยืนยันตัวตนให้สำเร็จเสียก่อนก็นำบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้แหละไปนะครับในเรื่องของติดต่อธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินหรือว่าธกส.ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับผมก็น่าจะละเอียดนะแล้วก็ไล่เลียงนะครับระดับดีกรีนะครับความเข้มข้นที่ปรากฏสถานะทั้ง11สถานะนะครับผมในเว็บไซต์ที่ท่านจะตรวจสอบนะครับผมนะก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวไงนะในระหว่างทางเนี่ยมีการเกิดขึ้นหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางช่องเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้นี่แหละมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับทราบแล้วก็เห็นเป็นแนวทางกันนะครับเพื่อจะได้เข้าใจแล้วก็ดำเนินการได้อย่างถูกต้องติดขัดประเด็นใด ยินดีนะครับพิมพ์มาใต้คลิปได้เลยนะเดี๋ยวทางช่องเราจะหาข้อมูลครับเพื่อจะมาสนับสนุนแบ่งปันแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้รับทราบว่าท่านจะต้องแก้ไขอย่างไรนะครับผมยังไงก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับนะครับทุกท่านนะที่ได้รับ3ผ่านนะฮะอันนี้ก็ยินดีล่วงหน้าไปก่อนเลยนะก็อยากให้ทุกท่านที่ลงทะเบียนเนี่ยได้รับ3ผ่านแบบที่เราแบ่งปันนะครับผมตามคลิปนี้เลยนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ